จัดซื้อแบบนี้บริษัทใหญ่ๆดังๆต้องการตัวเสมอนะคะ จริงๆก็ทุกบริษัทแหละ คนที่มีความสามารถสูง ที่ขยันที่จะเห็นผลลัพธ์ออกจากตัว เฮ้ย มันเป็นยังไง มันดีขึ้นไหม ฉันจะอัพอะไรขึ้นบ้าง เขาอยากได้คนแบบนี้ แล้วการที่เราจะมีประสบการณ์ใช่ปะ เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องเอาตัวไปลองผิดลองถูกเป็น สิบยี่สิบ ปี มีกูรูทั้งหลายออกมาให้ความรู้ เราไปเก็บเกี่ยวความรู้นั้น แล้วเอามาทำกับตัวเอง มาลองผิดลองถูกกับตัวเอง ทำไมครูถึงพูดลองผิดลองถูก ก็เพราะเราไม่รู้ว่าองค์ความรู้นั้นน่ะมันตอบโจทย์เราหรือเปล่า ตอบโจทย์บริษัทที่เราทำอยู่ไหม เราจึงต้องเอาองค์ความรู้นั้น เฮ้ย มาลองทำที่ในบริษัทฉันทำแบบนี้ แล้วผลมันเป็นยังไง ไอ้ตรงผลลัพธ์นั่นแหละ มันเป็นประสบการณ์ของคุณที่คุณจะเอาไปพูดได้ แล้วบางทีมัน adapt ได้ เฮ้ย ไอ้ตรงนี้มันใช้ไม่ได้ แต่ฉันทำแบบนี้ แล้วมันใช้ได้ เหมือนอย่างครูไปอยู่ที่นึง ครูทำเรื่อง cost saving ใช่ปะ ครูก็ไปจัดกลุ่มสินค้าเลยว่า เฮ้ย อันเนี้ยเป็น main material อันนี้เป็นวัตถุดิบรอง main material คือสินค้าที่ขาดไม่ได้สำหรับผลิตให้บริษัทใช่ปะ ไปจัดกลุ่ม เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะสานสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์เจ้านี้ว่ะ เพื่อที่ฉันจะได้ทำ cost saving ได้ตอบโจทย์ เพื่อจะได้บริการที่ดี แต่พอทำไปบริษัทนั้นมันไม่ตอบโจทย์ในแบบนี้ บริษัทนั้น ผู้บริหารคือเจ้าของบริษัท เขาไม่ยอมปล่อยมือให้คนทำงานเป็นคนทำ เขาเป็นคนจัดการเองทั้งหมด ไม่ว่าจะ ซัพพลายเออร์ที่มันเป็น main material หรือไม่ main material ต้องผ่านเขาทั้งหมด ถ้าเขาโอเคให้ทำถึงจะทำ มันก็ไม่ผ่าน เฮ้ย เราก็รู้แล้วว่า เฮ้ย ถ้าเราโซโล่อย่างนี้เลย โดยที่ไม่คุยกับเขา ถึงว่าฉันมองว่ามันเป็นประโยชน์กับบริษัทก็จริง แต่ว่าไม่ได้คุยเขาเลย เขาก็ไม่โอเคที่จะทำแบบนั้น ต่อให้มันช่วยบริษัทได้เยอะก็ตาม มันก็ทำให้ครูรู้ว่า เฮ้ย ฉันทำอะไรต้องดูหน้าดูหลังว่า คนไหนใหญ่ คนไหนมีอำนาจการอนุมัติให้ฉันได้ ฉันก็ต้องเข้าหาคนนั้นเพื่อจะคุย เพื่อจะนำเสนอว่าไอ้สิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันโอเคไหม เพราะบางทีครูอยู่บางบริษัทเนี่ยเขาให้อำนาจคนที่เป็นผู้จัดการเลยว่าเฮ้ยโอเคทำเลยแล้วคุณเอาผลลัพธ์มาโชว์เลยเขาให้เลย แต่บางที่ไม่ เพราะเขาคงอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีกับคนทำจัดซื้ออาจจะมีนอกมีในกับซัพพลายเออร์เปล่าเขาเลยไม่ไว้ใจคนทำจัดซื้อ มันก็เลยต้องขึ้นตรงกับเขาทั้งหมด เวลาจะทำอะไรก็ต้องผ่านการแอปพูฟจากเขาว่าให้ทำไม่ให้ทำ บางทีถ้าคนทำงานที่ใจไม่แข็งพอก็อาจจะคิดว่า งั้นฉันไม่นำเสนออะไรดีกว่านำเสนออะไรไปก็ไม่ผ่าน ก็ให้ทำตามใจเขา ถ้าใจไม่แข็งพอจะเป็นอย่างนั้น แล้วมันก็จะช่วยบริษัทนั้นไม่ได้ แล้วคนที่เป็นผู้บริหารส่วนใหญ่ถึงเขาจะมีความเอาแต่ใจตัวเอง แต่เขาก็ดูคนคนนั้นไงว่า เฮ้ย มีการคิดริเริ่ม มีการนำเสนออะไรไหม ถึงฉันจะไม่ โอเคกับโปรเจกต์ที่เขาทำแต่ฉันเห็นแล้วว่าเฮ้ยคนนี้มีความคิดริเริ่มเขาอาจจะเก็บโปรเจกต์นั้นไว้แล้วครั้งหน้าอาจจะมาคุยกับเราก็ได้อันนี้ครูก็พูดในมุมของคนเป็นผู้บริหารด้วยเพราะครูก็อยู่ในระดับนั้นด้วยที่เห็นเฮ้ยครูก็มองระดับน้องๆเฮ้ยคนนี้ไปตามน้ำเฮ้ยคนนี้มีการคิดริเริ่มมีการมานำเสนอเราจะโปรโมทคนที่คิดริเริ่มและนำเสนอค่ะเพราะเขาจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาดังนั้นคนที่มีความสามารถสูงก็คือคนที่มีองค์ความรู้ในงานที่ทำแล้วเขาก็ไปทำให้มันมีประสบการณ์ตรงนั้นขึ้นมาแล้วเขาก็จะรู้ว่าไอ้แบบเนี้ยช่วยบริษัทได้ไอ้แบบเนี้ยช่วยไม่ได้แต่ยังไงมันก็มีองค์ความรู้อยู่ในนั้นคนเราบางทีมันไม่ได้อยู่ที่เดียวไปตลอดชีวิตบางทีมันไปอยู่ที่อื่นไอ้องค์ความรู้เนี้ยก็ไปช่วยที่อื่นได้ครูถึงย้ำคุณเสมอว่าขอให้คุณเป็นคนเรียนรู้เสมอตราบเท่าที่คุณยังมีชีวิตเท่าที่คุณยังทำงานอยู่เรียนรู้แล้วองค์ความรู้เนี่ยมันช่วยคุณได้ครูเติบโตจากองค์ความรู้ที่ครูมีนะครูมีความรู้แล้วครูก็มีประสบการณ์จากความรู้นั้นจากผลลัพธ์ที่ครูเอาองค์ความรู้นั้นไปปฏิบัติแล้วครูก็มาอธิบายพูดได้ครูเติบโตจากตรงนี้ในคอร์สต่างๆที่ครูทำมาครูกลั่นมาจากประสบการณ์ครูทั้งหมดครูเน้นเอาแต่เนื้อเนื้อครูสอนให้คุณทำงานได้ครูไม่ได้เน้นทฤษฎีให้คุณจ๋า อย่างเดียวครูสอนวิธีปฏิบัติให้คุณทำงานได้ ครูโชว์ผลลัพธ์ให้คุณดูเฮ้ยผลลัพธ์ครูเป็นแบบนี้เฮ้ยครูเจอปัญหาแบบนี้และครูแก้แบบนี้ในคอร์สทั้งหลายต่างๆไปเอาความรู้แล้วคุณจะได้มีความสามารถสูงในงานจัดซื้อบริษัทต่างๆก็จะเห็นค่าในตัวคุณคุณ present พูดได้องค์ความรู้และไอ้เรื่องประสบการณ์อ่ะเดี๋ยวคุณไปทำในบริษัทนั้นเขาก็จะเห็นผลของตัวคุณอีกทีบางทีคำพูดคนเรามันก็สวยหรูเนาะ ว่าเอ้ยฉันทำนู้นได้นี้ได้ เขาจะมาเห็นได้ก็ต่อเมื่อลงมือทำจริงๆแต่ก่อนที่จะไปลงมือทำจริงๆเขาก็ต้องเห็นทฤษฎีจากตัวคุณก่อนว่าคุณมีองค์ความรู้อธิบายเขาได้ยังไงเพราะองค์ความรู้เนี่ยมันต่อยอดไปถึงการวางแผนลงมือปฏิบัติได้ด่านแรกที่เขาจะรู้คือองค์ความรู้ในตัวคุณแล้วเขาจะไปเห็นของจริงคุณอีกทีคือตอนลงมือทำและเห็นผลลัพธ์ดังนั้นมีองค์ความรู้แล้วก็ตั้งใจทำขยันที่จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเนาะครูขอให้คุณเป็นคนที่โชคดีรักการเรียนรู้ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆจากใจครูธัญญาค่ะ